แบกหน้าของานโร่ยืมเงินต่อชีวิต ฟ้าหลังฝน เอกโอรี ห่างจอ 10 ปีเปลี่ยนไปจำเค้าเดิมแทบไม่ได้ หากจะย้อนกลับไปหลายสิบปีที่แล้ว พระเอกที่โด่งดังไม่น้อยในยุค 90 หลายคนคงจะนึกถึงพระเอกลูกครึ่งหน้าหล่ออย่างเอกโอรี ชื่อเล่นเดย์ เป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยอเมริกัน มีผลงานการแสดงภาพยนตร์อย่างเช่นเรื่อง ยิ่งรักเธอ กขค โรงเรียนนอก 2539 แดดร้อนลมแรง ความรักกำลังจะมา 2536 หล่อซ่าเซอร์กับเธอผู้หวานใจ 2536 ก่อนที่หลังจากนั้นเป็นต้นมา ชื่อของเอกโอรีก็ค่อยๆจางหายไปจากวงการบันเทิง แทบจะไม่ได้เห็นผลงานของเอกโอรีผ่านหน้าจอโทรทัศน์อีก ห่างไปเพราะไปเปิดเป็นร้านอาหาร แต่ไปไม่รอดก็ปิดไป สาเหตุก็เพราะว่าทำไม่ตรงจุดกับตลาด และเราเปิดกระจายมากเกินไป ไม่เปิดที่เดียวทำที่เดียว ทำให้ดูแลไม่ทั่วถึง ตอนนั้นเป็นหนี้เพื่อนๆพี่ในวงการก็ร่วมๆ 6-7 แสนได้ ซึ่งสำหรับผมก็ถือว่าเยอะมากๆ ถ้าเราไม่มีเงินมาใช้คืนเขา ช่วงนั้นคิดมาก แต่ตอนนี้ผมปลงแล้ว พอคิดว่าเครียดไปเราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยวางบ้างแล้ว จะใช้วิธีโทรบอกพี่ๆเพื่อนๆว่า ตอนนี้ยังไม่มีงานนะ ยังไม่มีเงินคืนนะ ขอเลื่อนไปก่อน ช่วงนั้นที่ไหนที่เราเคยร่วมงาน ผมก็เข้าไปของานทำทุกที่เลย แต่ก็โดนปฏิเสธ อาจจะเป็นเพราะไม่ตรงกับงานด้วย และส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเขามีคนที่วางตัวไว้อยู่แล้ว เผยอย่างไม่อายว่าเคยบักหน้าไปของานทำ ยืมเงินเพื่อน ดูแลครอบครัวผมพยายามทำสุดความสามารถ เมื่อก่อนเป็นคนไม่ยอมใคร ไม่คิดจะยืมเงินใครเลย แต่ตอนนี้ต้องยอมเพื่อลูก มีทั้งหมด 3 คน คนโต 10 ขวบ มีกับแฟนเก่า แต่แฟนเขาดูแลเองก็เลยไม่มีปัญหาอะไร กับคนใหม่มี 2 คน คนโตผู้หญิง 5 ขวบ คนเล็กผู้ชาย 4 ขวบ ภาระก็หนักเอาการ เพียงแต่เราพยายามเก็บความรู้สึกของเราไว้ พอถึงประกาศออกไป เดี๋ยวคนนั้นคนนี้ก็พูดไปอย่างนั้นอย่างนี้อีก คนที่ไม่หวังดีเขาก็จะคิดในอีกแง่หนึ่ง เรียกว่าเอกโอรีนั้นห่างหายจากวงการไปนานพอสมควร และหากย้อนกลับไปในยุคก่อน เอกโอรีนั้นนับว่าเป็นดารานักแสดงอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในช่วงยุค 90 แต่เมื่อหลายๆอย่างเปลี่ยนไป ชื่อเสียงของเอกโอรีก็เริ่มลดน้อยลงไปตามกาลเวลา จากที่เคยได้รับบทบาทโดดเด่นของเรื่อง ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นต้องหันมารับบทบาทที่ไม่ได้โดดเด่นเหมือนในอดีต แต่ถึงอย่างนั้นแฟนละครยุค 90 หลายคนก็ยังคงจดจำและยกให้เป็นนักแสดงในดวงใจมาจนถึงทุกวันนี้